สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างปิ๊กมหาสารคามก็ ห่างหายจากการทำคอนเทนต์ทาง YouTube ใช่ไหม หลายๆคนก็ บอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ลงคลิปใน YouTube เลยนะ นี่ก็เป็นถือว่านิมิตหมายอันดีแล้วกันก็ เริ่มทำแล้ว เพราะว่าตอนนี้ได้คนตัดต่อวิดีโอมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดนี่แพนมาดูเราอยู่ที่ไหน ไม่มีป้ายร้านเลย อันนี้คือบ้านรถแต่งนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่จริงบ้านรถแต่งเนี่ยเขาทำรถยนต์นะเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็น body part แล้วก็ทำสี นะครับ จริงๆเราก็เป็น เอฟ ซี บ้านรถแต่งนี่มา สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีแล้วนะ
Oh my god.
ก็วันนี้นะครับเราก็มาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านรถแต่ง หลายๆคนก็รู้นะว่าเราได้ขยับมาเล่นฮาร์เลย์แล้วนะครับ ก็มาฝากให้พี่เขาดูแลรถให้นะครับ ก็นี่เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของสำนักนะครับ บ้านรถแต่งแล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มของ Red Rider ที่เราจะเข้ากลุ่มด้วยนะครับ นี่วันนี้รถเยอะมากเลยนะครับ ดูช็อปดูช็อปอย่างเฟี้ยว นะครับประตูนี่อย่างใหญ่เลย สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับผมครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
นี่ก็อันนี้เจ้าสำนักบ้านรถแต่งที่เราจะไปทำด้วย นี่นะพี่
แรดเลย
แรดไรเดอร์นะ จะได้แรดจริงว่าเนี่ย
ได้แรดจริงครับ แรดแรดตามคอนเซ็ปต์ที่เราทำ
ใช่อันนี้อันนี้รถเราที่มาให้พี่เปิ้ล ช่วยดูแล
อ่า modify ใหม่
อ่าแล้วก็ดูที่ร้านรถเยอะมาก ถือว่าเยอะเยอะนะสำหรับสำหรับภาคอีสานบ้านเรา
ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นรถเราที่ให้พี่เปิ้ล ช่วยทำเก็บทรงเก็บอะไรให้
ใช่ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ ก็วันนี้มีหลายคันมากเลย นั่งรถพี่เปิ้ลเนี่ยเจ้าของสำนักนี่คันไหนครับพี่
ก็หลักๆก็สองคันนี้ครับที่ยังขี่อยู่
ที่ยังใช้อยู่
แล้วก็จะมีคันหนึ่งเร็วๆนี้สีส้ม
อือฮึเป็น ซี วี โอ ทั้งหมดเลย
เป็นซี วี โอ ครับผม C
ของเท่อะ
สองพันยี่สิบสี่ครับผม
ครับ
Wow.
ก็จริงๆวันนี้แค่ถ่ายเป็นจุดเริ่มต้นก่อนว่าเราจะกลับมาทำ
อือฮึ
YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เตรียมนัดกับพี่เปิ้ลแล้วว่าจะพาไปขี่รถเล่น
เราจะทำคอนเทนต์ขี่กัน
จริงๆโหดูดูสภาพอากาศดูแผ่นแผ่นไปหาแดดดิ ของเท่อะไรอะไรงานเราไม่เหงื่อแตกเลย
ไม่ได้เหรอดูเหงื่อก็ได้
ไม่ต้องมาเดิน
เออ
ดูเหงื่อก็ได้
นะครับ อันนี้เราทำอะไรไปบ้างดูรถเราดีกว่า
อ่าครับผม
มันแคบๆหน่อยนะครับเพราะรถเยอะมากเลย
อ่า อ่าเริ่มต้นกันก่อนเนาะ
อ่านี่เป็นคลิปแรกเปิดหัวมาเลยเราก็อยาก โชว์รถเราเนี่ยแหละเราจะแอคนะพี่
ครับผม
อันนี้
เปิดหัวมาเลยก็คือ
อ่า
ต้องคุยที่เรื่องหัวก่อน
ครับ
อ่า ก็คือเปลี่ยนชิวหน้าใหม่ครับ เป็นสีเขียว
สีเขียว
เขียว
เลย
candy lemon
อืม
อ่า
จริงๆเนี่ยคุยกับพี่เปิ้ลตอนแรกผมจะทำล้อสีเขียวแก่
อ่า
แต่พี่เปิ้ลบอกเฮ้ยมันไม่เข้ากับชิวอ่ะ
ใช่ใช่ครับ มันไม่ไม่ตามคอนเซ็ปต์ไอคอนเซ็ปต์กลุ่ม มันต้องแรดครับ
อ่า ต้องแรดแรดจริงอะดูสีสันนะ
หรือสีล้อครับ สีล้อ
อืมอันนี้เป็นต้องบอกว่าเริ่มต้นทำแค่นี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ มันจุดเริ่มต้น step แรกครับ
อ่า
step แรก
ก็จริงๆคันนี้มีอะไรบ้างพี่
ก็ทำตัวยกแฮนด์ครับผม
อ่าอันนี้เป็นงาน custom นี่
อ่า custom ครับ
custom จากพี่เปิ้ลทำให้เลย
ครับผมแล้วก็นี่ครับ
นะครับ
ให้มันจี๊ดจ๊าดหน่อย อ่า
นี่เขาเรียกฝาครอบบาร์
ใช่ครับฝาครอบวาล์วครับ
อ่า
แล้วก็ทัวร์แพ็คครับ เอาไว้ให้แม่บ้านสอน
ก็จริงๆก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับการตกการตกแล้วก็เวลาออกทริปก็กระเป๋า
ช่วยได้เยอะครับกันตกด้วย ครับ
มันมีประโยชน์มาก
ใช่ครับ
อย่างคันนี้ที่จริงเราก็แต่งมาจากที่พอยมามาบางส่วนนะครับ
อ่า มาบางส่วน
แล้วก็มาเก็บทรงกับพี่เปิ้ลก็มีไฟไฟบาจา
ไฟบาจา
เพราะว่าด้วยเวลาออกทริปเขาบอกว่า แต่มันไม่เพียงพอจริงหรือเปล่าเราไม่รู้เราฟังออกมาอย่างเดียวเราก็เอ้ยไหนๆก็จะออกทริปละ
อ่า ครับผม
ใส่ก่อนดีกว่า
ใส่ก่อน
อันตรายนะครับ ไม่มีอะไรอีกนะพี่เปิ้ลมันมีแก้เบาะ
ใช่ครับ
เอาเบาะแท้มาแก้
บอกแทนคือให้เข้ากับสรีระของ
เพราะว่า ครับ
เสี่ยปิ๊กเขา
เพราะว่าผมเป็นคนขาสั้น
คนตัวเล็กครับ
ตัวเล็กน่ารัก
เล็กแต่ตัว
เล็กแต่ เออก็มาทำเอ่อใส่นี่ให้เมียสอนแล้วก็เดี๋ยวมีเบาะเสริมเบาะให้พี่
อ่า เดี๋ยวเสริมบอก
ครับ
เสริมบอกตำแหน่งกดซ้อน
อืมก็ประมาณนี้แล้วก็ครั้งหน้ามามีอะไรให้ทำอีก
ครั้งหน้าก็จะมีเดี๋ยวใส่กล่อง Easy Care ครับเพื่อที่จะ
ครับ
drop ไฟหน้าให้มันปรับ step ลงได้
อ่า
ครับผม ตอนนี้ของหมดสั่งของเข้ามาอยู่ครับ
ครับแล้วก็อยากได้คันนิ่มอยากได้
คันนิ่มครับผม
อยาก
ได้ครับ
อยากหล่อแบบคันนี้บ้างอันนี้รถใครพี่
อันนี้รถน้องที่สวนนี่เขามาทำหลายอย่าง
ก็จริงๆคันนี้ตั้งใจจะแต่งเป็นขับสไตล์
ครับ
นะครับเพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้อทัวริง
อื
เอาแค่นี้ก่อน
ม
เออก็ให้พี่เปิ้ลฝากร้านหน่อยครับที่ที่ที่ร้านทำอะไรบ้างพี่
ครับ ร้านก็ทำตกแต่งฮาร์เลย์เดวิสันทุกรุ่นครับ
ครับ มาได้เครื่องยนต์ทำได้ไหม
ก็ถ้าสนใจก็มาได้ ได้ครับผม ก็เรามาคุยปัญหากันก่อนว่าปัญหาเราเกิดที่อะไร
ได้
อย่างเช่นฮาร์เลย์เก่าๆ อยากบิ้ว อยากเก็บใหม่ อยากทำเป็นใหม่อะไรเงี้ยได้หมดครับ
อืม เพราะที่นี่เด่นเด่นเรื่องทำสีอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเก็บชิ้นงานเก็บอะไรได้หมดเลย
กับจัดทรงรถครับ ก็สนใจก็เข้ามาเลยครับ
ได้นะ
โทรหากันที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด หก หรือ Facebook เสี่ยเปิ้ลบ้านรถแต่งครับ
อ่า
ก็ต้องดูตรงผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามก็เป็นหมื่น up แต่ไอที่เป็นเสี่ยเปิ้ลบ้านรถแต่งก็จะมีเฟซปลอมครับ
มีก๊อปเยอะ
เฟซปลอมพวกมิจฉาชีพเยอะครับผม
ก็ฝากไว้ร้านพี่ชายยังไงผมก็น่าจะทำกันที่นี่แหละแล้วก็น่าจะรื้อเครื่องละ
ครับ
ไม่นานนะครับก็ฝากติดตามด้วยกับเจ้าคันยังไม่ได้ชื่อเลย
The ฮักไหม
อ่า
เดอะฮักไหมอ่า
The Hulk Hulk อีกแล้วเหรอ
ฮักอีกแล้วฮักที่แปลว่ายักษ์เขียว
นะก็เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆในช่องทาง YouTube ช่วยตั้งชื่อหน่อยดีกว่า
อ่า ช่วยตั้งชื่อหน่อยดีกว่า
นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ไอ้สีเขียวโทนไอ้ รถสีดำ
อ่า
อ่าแต่งโทนสีเขียวควรตั้งชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็ฝากช่องพี่เปิ้ลด้วยเป็น
อ่า ได้ครับ
ช่องเสี่ยเปิ้ลบ้านรถแต่งทุกช่องทางเลยนะพี่
ครับ ครับทุกช่องทางเลย
อ่าวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากติดตามเราด้วยเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปดีๆก็หลายอย่างเลยหลายเรื่องเลยที่อยากทำนะครับก็ฝากไว้